ในวันที่ 12 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายเกรียงไกร สะเภาคำ นายกเทศมนตรีเมืองดอกคำใต้ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะสมาชิกสภา และพนักงานเทศบาลเมืองดอกคำใต้ เข้าร่วมโครงการจัดงานวันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วย พิธีลงนามถวายพระพร พิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มดอกไม้ และถวายราชสดุดี พิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแม่ดีเด่น ประจำปี 2565 และพิธีมอบรางวัล โครงการชุมชนน่าอยู่ หน้าบ้านน่ามอง ประจำปี 2565 โดยมีนายกิตติ ชัยดรุณ นายอำเภอดอกคำใต้ และหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอดอกคำใต้ ให้เกียรติเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งจัดขึ้น ณ อาคารสโมสรพนักงานเทศบาลเมืองดอกคำใต้